ฮะถูกใจกันไหมครับ ถูกใจขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว โอ้โหฝั่งนี้ครึกครื้นกันนะ โอ้ยวันนี้สนุกสนานกันนะฮะ ชื่นใจครับบอกเลยว่าเทศกาลเที่ยวงานวัดที่แฟชั่นนะฮะบอกเลยว่าทุกปีนี่สนุกสนานแน่นอนเพราะว่ามีธีมแบบที่เรียกว่าย้อนยุคฮะผมเนี่ยชื่นชอบมากนะมันทำให้ผมคิดถึงแบบย้อนวันวานนะทุกคนไหนใครได้ไปเที่ยวโซนไหนมาแล้วบ้าง บ้านผีสิงใครไปยัง ไหนมีใครไปยังอันนี้ชี้นี่คืออะไรฮะ รอผมไปเหรอฮะโอ้โหผมนี่กลัวผีด้วยไม่กล้าเข้าอะเด้ แหม สนุกสนานครับ อะไรนะฮะ แมลงก็กลัวเอ๊ะอย่าเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นสิแม่ นะฮะ แหม อุ้ยวันนี้น่ารักกันมากทุกคนนะฮะวันนี้รู้สึกชื่นอกชื่นใจอะไรนะฮะ อะไรนะครับ อ่ะฮะ ยังไงนะฮะ แฟนไม่มีมีแต่ผัว จ้า นะฮะ ถือว่าไม่เหมือนกันนะฮะ อุ้ยน่ารักมากวันนี้ชื่นอกชื่นใจฮะ ผัวไม่มีมีแต่ลูกนี่ มาหมดนะอันนี้ ยังไงครับ ลูกลีโอ นี่ อ่ะฟังเพลงต่อไปแล้วขยับโยกย้ายกันบ้างครับเพลงนี้ครับน่ารักจังเลยอ่ะ
อยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง
บางคนอาจจะตกใจครับ อะไรนะฮะ อันนี้ไม่มีอะไรแต่ว่ากรี๊ดไปก่อนใช่ไหม ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อยนะครับเพลงนี้นะครับน่ารักจังเลยต้นฉบับเป็นของพี่พานพลุแตกนะครับผมก็ฝากไปเข้าไปชมไปฟังกันเยอะๆนะครับผมเพลงนี้บอกเลยว่าเพราะแล้วก็สนุกมากๆน่ารักจังเลยอ่ะนะเพลงนี้นะครับ รอแก้สักแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะ ไออยากบอกชอบเธอชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วป่า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาหา น่ารักจังเลยอ่ะ ฉันน่ารักจริงๆเต้นพร้อมกันนะ เกิดมาก็ยังไม่เคยเจอใคร ช่างสวยบ้าใจสะเทือนไปอย่างนี้ นี่คนหรือว่าวิตามินซี มองดูกี่ทีทำไมมันดีต่อสายตา ชื่อเรียกเสียงไรเล่าเธอ อยากจะขอเบอร์ทวิตเตอร์เธอมีไหม ไอจีเฟซบุ๊กหรือว่าไลน์ติ๊กต็อกเล่นไหม ถ้าได้ก็คงจะดีพร้อมกันนะ เอาอยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาฮา น่ารักจังเลยอ่ะ ช่างน่ารักจริงๆ อยากบอกชอบเธอ ชอบเธอสักกี่หมื่นครั้ง ตะโกนเสียงดัง ให้ดังไปทั้งทั่วฟ้า ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนเลิมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาฮา อุ้ยวันนี้ทุกคนในแฟชั่นนี่น่ารักมากเลยฮะช่างน่ารักจริงๆ ก็เธอช่างน่ารักเหลือเกินมองเพลินจนลืมกระพริบตา นี่คนหรือว่านางฟ้า เดินดินหรือเธอบินมา อาฮา พร้อมกันฮะ โอ้โหช่างน่ารักจริงๆ ขอบคุณครับ แม่น่ารัก